ครับพี่น้องครับก็ มาฮอดแล้วครับผมขึ้นมากว่าสิฮอดก็200ขั้นครับผม วิวงามอีหลีครับพี่น้อง ข้างเทิงวิวงามครับ อันนี้ข้างเทิงนะครับผมขึ้นมา200ขั้นครับ วิวงามอีหลีครับพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นครับผม บรรยากาศดีดีครับ ผู้ใดขึ้นมาฮอดนี่บ่ธรรมดาพี่น้อง200ขั้นครับผม มาเบิ่งได้นะครับเด้อวัดเขาช่องลมครับผม จุดนี้อีกจุดหนึ่งครับผมพี่น้องครับ จุด ตั้งเหรียญครับผม ตั้งเหรียญรอยพระบาทครับผม ผู้ใดตั้งได้นี่บุญหลายบ่ธรรมดาครับผม เบิ่งที่แล้วครับพี่น้อง ผู้ใดตั้งได้นี่บุญหลายบ่ธรรมดาครับผม
ก็ไปโตบนท่าสั้น มื้อนี้ เข้าบ้านไปนี่ ได้เงินเข้ากระเป๋าเป็นล้านเงินเข้าบ้านเป็นร้อยล้านเด้อ
สวยป่ะครับพี่น้องครับ สูงอีหลีเลยครับพี่น้องบ่รู้ว่าจักเมตรครับผม รู้ว่าขึ้นมาแล้ว สวยอีหลีครับ กว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้นี่ก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้องครับผมก็ลำบากพอสมควรเลยครับ กว่าเพิ่นสิสร้างแล้วกว่าเพิ่นสิสร้างให้ พี่น้องป้องปายเฮานี่ได้มากราบมาไหว้ ให้ขึ้นมาขอพรครับผม กว่าสิเฮ็ดได้จั่งซี้ก็ บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้อง ก็ยากเติบอยู่เดะครับ กว่าสิขึ้นมาฮอดพี่น้อง200ขั้นครับผม ขึ้นมาฮอด ยังรู้ว่า งามครับผม บรรยากาศร่มรื่นดีครับ บรรยากาศบนเขาครับผม ข้างๆก็สิเป็นหน้าผาครับผม หม้องขึ้นมาก็สิขึ้น หม้องขึ้นเป็นบันไดครับ 200 ขั้นครับผม นะครับ เขากำลังขึ้นมาครับผม เพิ่นกำลังขึ้นมาเฮ็ดบุญครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง นั่นแหละครับ บันได 200 ขั้นครับผม ข้างล่างก็สิเป็น เฮ็ดบุญครับผม เฮ็ดบุญแล้วก็ค่อยขึ้นมาครับ ขึ้นมาชม บรรยากาศข้างเทิงครับผม ตอนขึ้นมานี่ก็เมื่อยเอาเรื่องอยู่เด้ครับพี่น้อง พอขึ้นมาแล้วก็เซาเมื่อยครับผม เพราะว่า ขึ้นมา บรรยากาศดีแฮงครับ ครับ เป็นแบบหน้าผาชันลงไปเลยครับผม นะครับพี่น้อง อยู่เทิงเขาเลยครับ เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีครับ เพิ่นเฮ็ดได้ให้คนมากราบไหว้เพิ่น ได้บุญหลายอีหลีครับ ที่ให้พี่น้องเฮาได้มากราบไหว้ได้มารับชมครับผม ได้มาถ่ายวิว ได้มา รับ บรรยากาศธรรมชาติครับผม ไปขึ้นมานี่ ขึ้นมาฮอดนี่ก็ฮู้เลยว่าครับ ธรรมชาติเต็มๆเลยครับผม ข้างๆก็สิเป็นหน้าผาครับ ข้างล่างก็สิเป็น หน้าวัดครับผม ข้างล่างเป็นจุดขอพรครับ ให้พี่น้องเฮาได้กราบไหว้กัน ผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อครับ วัด เขาช่องลมครับผม ตั้งอยู่ อำเภอศรีราชาครับผม ผู้ใดหาบ่พ้อก็เสิร์ชหาใน Google ได้เลยครับ เพิ่นก็สิบอกว่าวัดเขาช่องลมนี่ มาทางไหน ตั้งจุดใดครับผม ขึ้นมาแล้วพี่น้องก็สิฮู้ว่างามคักอีหลีครับ บรรยากาศเต็มๆเลยครับผมพี่น้อง งามแฮงครับ สูงดีครับพี่น้อง สูงแฮงเลยครับ อันนี้เพิ่นก็สร้างบ่ทันแล้วครับผมก็อาจสิเป็นแบบ ทาสีครับ ให้คนไว้กราบไหว้ครับผม รถก็สามารถขึ้นมาได้เด้อครับ ทางพู้นก็สิเป็นรถ ขี่รถขึ้นมาครับ ทางพี้ก็สิเป็นคนย่างขึ้นมาครับ200คันครับผม งามพี่น้องครับงามอีหลีครับผม คันผู้ใดได้มานี่ ได้บุญบ่ธรรมดาครับ ร่มรื่นดีขนาดพี่น้อง บรรยากาศ ดีอีหลีครับ